สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ การปลูกพืชแบบ ใช้น้ำน้อยนะครับ นั่นก็คือ เราจะนำศาสตร์ของพระราชามาใช้ในการห่มดิน นะครับ เห็นว่าอันนี้จะเป็น กล้วยหอมทองนะครับ ตอนนี้ที่สวน กำลังประสบปัญหาเรื่องของน้ำอีกแล้วครับ ตอนต้นปีได้แก้ปัญหาเรื่องน้ำไปก็นึกว่าจะหมดนะครับ ตอนนี้ ปั๊มน้ำเหมือนจะพังก็เลย ไม่สามารถสูบน้ำมาลด ต้นไม้ได้นะครับ ก็เลยอาศัยการใช้ศาสตร์ของพระราชา นั่นก็คือการ ห่มดินนะครับ ในปีนี้ก็จะได้ทดลองอย่างจริงจังเรื่องของการห่มดิน เพราะว่า ตอนต้นปีได้ทดลองแล้วก็ปรากฏว่า สำเร็จนะครับ ก็ได้ผลเป็นอย่างดี ดังนั้นใครก็ตามที่กำลังปลูกพืช สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการห่มดินนะครับ เรามีใบไม้ เศษใบไม้นะครับ หญ้าแห้ง เศษฟาง สามารถนำมาห่มดิน เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับพื้นดินได้นะครับ วันนี้จะมี เจ้ารถถังนะครับ แมวประจำสวน มา ร่วมออกคลิปด้วยนะครับ นี่ก็จะเดินสำรวจไปทั่วนะครับ ไอ้รถถัง <laughs> ตัวมันโตมากเลยให้ชื่อว่า เจ้ารถถังนะครับ ทีนี้เรื่องของการห่มดินหรือว่าการนำเศษใบไม้ต่างๆมาคลุมนะครับ เศษใบไม้ต่างๆก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างฟาง ถ้าเรารดน้ำน้อย น้ำ ก็จะถูกดูดซึมเข้าไปในเส้นฟางนะครับ จะลงสู่พื้นดินได้น้อย แต่ถ้าเรารดน้ำมากนะครับ ฟางก็จะ เปียกนะครับ และเต็มไปด้วยเชื้อโรคนะครับ ก็คือ ฟางจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อดีข้อเสียของการห่มฟางนะครับ แล้วก็จะมีใบไม้อีกใบชนิดหนึ่งนะครับ ที่ จะแนะนำในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของ ใบไผ่นะครับ ถ้าใครมีใบไผ่มาใช้ในการห่มดิน จะได้ผลดีมากนะครับ นี้เป็นตัวอย่างของการห่มดินนะครับ โดยใช้ ใบไผ่ ใบไผ่ที่เรานำมาห่มวันนี้จะเป็นไผ่กิมซุงนะครับ ซึ่งที่สวนปลูกเอาไว้ ข้อดีของใบไผ่ที่ ได้เจอด้วยตนเองนั่นก็คือว่า จะเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีมากนะครับ ดังนั้น ใบไผ่จะให้ความชุ่มชื้นได้ดีกว่าฟางนะครับ ที่สำคัญก็คือเวลาเรารดน้ำลงไปบนใบไผ่ ใบไผ่จะไม่ดูดซึมน้ำมากเหมือนกับฟางนะครับ มันจะปล่อยน้ำลงไปข้างล่างนะครับ ในทีนี้น้ำจากข้างล่างก็จะไม่สามารถระเหยขึ้นมาข้างบนได้ ดังนั้น ดินที่ถูกคลุมด้วยฟางไอ้ ดินที่ถูกคลุมด้วยใบไผ่ จะมีความชุ่มชื้นมากนะครับ เดี๋ยว เราลองมาเปิดดูนะครับว่า ข้างใต้ต้นฝรั่งนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นะครับ นี่ครับ นี้ก็จะเป็น ดินใต้ต้นฝรั่งนะครับ ที่ คลุมด้วยใบไผ่ก็จะมีความชุ่มชื้นนะครับ ดิน จะชุ่มไปด้วยน้ำนะครับ ทั้งๆที่ สองสามวันไม่รดน้ำนะครับ ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่เพราะว่าแสงจะส่องลงลงไปไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ ใบไผ่ที่ ได้ทดลองนำมาใช้ในการ คลุมดินนะครับ ทีนี้ ใน ต้นปีที่ผ่านมาครับ ถ้าเราได้ปลูกพืชก็จะพบว่า อย่างต้น ฝรั่งนะครับ พอมาเจอ อาการของโรคเดือดนะครับ ก็คือ อากาศร้อนจัดอย่างไม่เคยมีมาก่อน ฝรั่งก็จะสุกแดดนะครับ ผ่านไป เดือนสองเดือนสุกแดดละ ลูกเล็กๆไม่ลูกใหญ่นะครับ แทนที่จะลูกโตก็ลูกเล็กแล้วก็สุก นั่นก็เพราะว่าความร้อนนั้น สูงมากนะครับ นี้ก็เลย จะมาใช้ ทดลองใบไผ่ในปีนี้นะครับ ในการ คุม โคนของต้นฝรั่งนะครับ เพราะว่า ถ้าด้านบนของฝรั่งร้อนนะครับ แต่ถ้าเราทำให้ ด้านล่างคือใต้พื้นของฝรั่งนั้นเย็น ผลลัพธ์จะเป็นยังไง อันนี้น่าสนใจนะครับว่า จะทำให้การติดลูกการสุกของผลไม้นั้น ใกล้เคียงกับปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าในช่วงของเดือน เมษาพฤษภาที่จะมาถึงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับในการ ใช้ศาสตร์ของพระราชานั่นคือการห่มดินนะครับ ซึ่ง ที่สวนนั้นจะใช้ทั้ง ใบไผ่และก็ฟางและก็ใบไม้อื่นๆนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ก็จะเน้นที่ใบไผ่เพราะว่า ที่สวนปลูกไผ่ไว้เยอะนะครับ ก็จะนำใบไผ่มาคลุม เนื่องจากว่าได้ผลดีก็คือ ดินจะมีความชุ่มชื้นมาก การระเหยของน้ำจะน้อยนะครับ ถ้าขุดลงไปใต้พื้นดินประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนก็ยังมีความชุ่มชื้นของน้ำอยู่ อันนี้จะเป็นข้อดีของใบไผ่ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ฝรั่งต้นนี้นะครับ ปลูกมาประมาณ สี่ เดือนนะครับ เห็นไหมครับ มีความเขียวสดใส นะครับ จากการที่ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้รดน้ำทุกวันนะครับ เพราะว่าขาดขาดน้ำในตอนนี้ ปั๊มน้ำพัง ก็เลยใช้ศาสตร์ของพระราชามาช่วยเหลือ มาช่วยห่มดินเอาไว้ ในตอนนี้ฝรั่งก็เริ่มที่จะ ติดดอกนะครับ เห็นไหมครับ ก็เริ่มที่จะมีผลบ้างนะครับ แต่ว่า ต้นนี้เป็นต้นอายุสี่เดือนก็จะไม่ ไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องของการติดผลเท่าไหร่ครับ แต่จะมีอีกต้นหนึ่งครับที่ปลูกไว้ก่อน นั่นก็คือ ต้นที่มีอายุหกเดือนนะครับ เนี่ยเจ้ารถถังมาแอบ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นฝรั่งหงเป่าซือนะครับ สองต้นนั้นจะเป็นฝรั่งหงเป่าซือ ซึ่งต้นนี้จะปลูกก่อนประมาณหกเดือนนะครับ ในตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ติดผลนะครับ เห็นไหมครับ จะห่อไว้แล้วผลหนึ่ง ฝรั่ง หงเป่าซือเป็นฝรั่งที่ขึ้นชื่อว่าติดผลยากมาก จะต้องฉีดฮอร์โมน ต้องฉีดอะไรต่างๆมากมาย บำรุงอย่างดีนะครับ แต่ว่าที่สวนก็จะไม่มีการฉีด ฮอร์โมน จะทดลองการปลูกกึ่งๆธรรมชาตินะครับ จะใช้ทั้งปุ๋ยเคมีบนพื้นดินนะครับ ปุ๋ยคอก น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมัก จุลินทรีย์ต้นกล้วยนะครับ ฉีดพ่น ก็จะลองดูว่าอัตราการติดผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะ เน้นๆกึ่งธรรมชาตินะครับ จะไม่ใช่ฉีดเร่งดอกเร่งผลนะครับ อันนี้จะเป็น ช่วงที่ฝรั่งกำลังออกดอกเห็นไหมครับ โอ้ ออกดอก ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ทางนี้ก็กำลังติดดอก แต่ฝั่งทางนี้นะครับ เริ่มที่จะติดผลแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็ต้องดูว่าจะหล่นหรือเปล่า แต่บางช่อก็ผลใหญ่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ทางโน้นก็เริ่มมีผลนะครับ อันนี้ก็คือ ฝรั่งหงเป่าซือ ซึ่ง ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดแล้วก็ ปลูกยากที่สุดนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูได้ชื่อว่าเป็นฝรั่งที่ ติดผลง่ายนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อย ผลดกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของฝรั่งกิมจู ซึ่ง คนที่ชอบฝรั่งแล้วก็ต้องการผลฝรั่งดกๆก็จะเป็นการปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ การดูแลก็จะไม่ค่อยยุ่งยากเหมือนฝรั่งฮงเปาซือ แต่ว่า สิ่งที่คนปลูกฝรั่งต้องควรรู้ก็คือว่า ฝรั่งชอบแดดนะครับเห็นไหมครับ อันนี้จะปลูกกลางที่โล่งแจ้งเลยครับ ดังนั้น ถ้าฝรั่งของใครดูแลอย่างดีแล้วไม่ติดผลนั่นก็คือว่า เราไปปลูกในร่มนะครับก็คือแดดไม่พอ ก็เลยทำให้ฝรั่งไม่ติดผล อย่างต้นนี้ซื้อมาสองเดือนนะเห็นไหมครับ นี่เป็นข้อดีของการซื้อกิ่งพันธุ์จาก ร้านขายใกล้ๆบ้านนะครับจะได้กิ่งพันธุ์ที่มีขนาดโตมากเห็นไหมครับอายุสองเดือน แต่ว่ากิ่งพันธุ์โตมากเพราะว่าเราได้กิ่งที่มีขนาดใหญ่มาเลยนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านการขนส่งที่รุนแรงนะครับ ฝรั่งก็จะ ติดลูกทันทีนะครับเห็นไหมครับ ข้อดีของฝรั่งกิมจูก็คือฝรั่งจะติดลูกทันทีโดยต้องโดยที่ไม่ต้องฉีดอะไรเลยนะครับ แต่ว่าจะต้องปลูก กลางแดดนะครับ ดังนั้น ถ้าปลูกฝรั่งแล้วไม่ได้กิน นะครับสันนิษฐานได้เลยว่าแดดไม่พอ นะครับ ถ้าไปปลูกในที่ร่มผลก็จะไม่ดกนะครับอาจจะติด ครั้งละ สามสี่ ผลแค่นั้นเองนะครับเคยลองอยู่ในที่กลางสวนนะครับปลูกในร่มก็ สงสัยว่าทำไมลูกไม่ติดแต่พอนำฝรั่งมาปลูกด้านนอกครับเห็นไหมครับ เริ่มติดผลตั้งแต่อายุแค่ สองเดือนสี่เดือนนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจปลูกฝรั่งนะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องปลูกกลางแจ้ง อย่าปลูกฝรั่งในร่มนะครับถ้าปลูกฝรั่งในร่มก็จะได้ ผลที่ไม่ดกนะครับแต่ถ้าปลูกกลางแดดก็จะได้ผลดกดีนะครับ อันนี้จะเป็น เรื่องของศาสตร์ของพระราชาในการ ห่มดิน ด้วยใบไม้ด้วยฟางนะครับ ใครจะมีฟางมีใบไม้นะครับมีใบไผ่ ก็สามารถนำมาห่มดินได้ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่า ใบไม้แต่ละชนิดนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ พอนำมาใช้ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ที่สวนก็จะมีทั้งฟางนะครับมีทั้งใบไม้แล้วก็มีใบไผ่นะครับเห็นไหมครับทางนู้นนะครับ จะเป็นป่าไผ่นะครับ ก็จะมี ใบไผ่มาคลุมดินนะครับ ในตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ หน้าหนาวนะครับแล้วก็จะไปสู่หน้าแล้งดังนั้น น้ำก็จะเริ่มขาดแคลนนะครับ ก็จะทำการคลุม ต้นไม้นะครับ ด้วยใบไม้แล้วก็ฟางนะครับ นี้จะเป็น บริเวณ รอบๆสวนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ ได้ความรู้จากการปลูกพืชก็คือ การปลูกพืชใกล้ๆตัวนะครับ ก็ทำให้พืชนั้นมีความงามมากกว่า การปลูกพืชในบริเวณที่ไกลๆนะครับ เพราะว่า ถ้าอยู่ใกล้ๆตัวเราเราก็สามารถที่จะตักน้ำให้ปุ๋ย นะครับ ได้สะดวกนะครับ แต่ถ้าไกลออกไป มีปัญหาเรื่องน้ำ ก็จะ ทำงานลำบาก ดังนั้น เราก็ควรที่จะปลูก พืชต่างๆให้อยู่ใกล้ๆตัวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ บำรุง ให้น้ำให้ปุ๋ย พืชต่างๆก็จะออกมา งามก่อนบริเวณอื่นๆนะครับ งั้นก็ให้งามจากใกล้ตัว แล้วค่อยไปงามที่ไกลตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะ สะดวกสำหรับการที่เรานั้น สนใจในการ ทดลองปลูกพืชนะครับ